ครับผมก็สวัสดีครับ ก็พบกับผมเลยแล้วนะครับ ผมนะจากร้านNumusicเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เลยนะครับ ผมนะมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับ ผมนะของเข้ามาแล้วนะครับ ผมนะวันนี้จะเป็นนี่เลยนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ 9 โวลต์นะครับผมนะก็จะอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับผมนะไว้ใช้กับ พวกเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกก้อนนะครับผมนะ 9 โวลต์นะครับก็จะเป็นค่าตามนี้เลยนะครับผมนะก็ Input ก็จะ 220 โวลต์นะครับ 50 เฮิรตซ์นะครับผมนะ Output ก็จะเป็นDC 9 โวลต์นะครับผมนะ 300 มิลลิแอมป์นะครับผมนะก็จะเป็นบวกนอกลบในนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับผมนะไว้เสียบกับพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะหรือจะเป็นเครื่องดนตรีที่สามารถใช้กับอะแดปเตอร์ 9 โวลต์ก็สามารถมาลองดูได้นะครับผมนะ ครับก็จะตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคา 350 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดอยากจะมาเดินทางมาดูที่ร้านก็สามารถเชิญได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับก็ขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ